ค่ะก็อย่างที่เมื่อกี้นะคะคุณกฤษนะคะได้มีโอกาส กล่าวถึงการทำงานด้วยกันนะคะของบริษัท GEPP สะอาดหรือว่าเก็บแพลตฟอร์มกับทางเกาะหมากนะคะอันนี้หม่อมก็อยากจะนำข้อมูลนะคะที่นอกเหนือจากทางเกาะหมากเองนะคะแล้วก็ประสบการณ์ทำงานของเก็บสะอาดในแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับที่เกาะหมากนะคะในจังหวัดอื่นๆมาแชร์ให้ฟังนะคะโดยเฉพาะตัวปัญหาหรือว่าความท้าทายต่างๆแล้วก็แนวทางการแก้ปัญหานะคะโดยที่ปกติแล้วเวลาที่ทางบริษัทเก็บสะอาดนะคะได้การจัดเก็บข้อมูลเนี่ยก็แหล่งท่องเที่ยวนะคะเป้าหลักๆก็จะมีเรื่องของตัว GSTC นะคะมาตรฐานระดับสากลนะคะในการที่จะเป็นการแหล่งท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะคะแล้วก็ Green Destination นะคะในขณะเดียวกันซึ่งเป็นธีมของวันนี้เลยนะคะหัวใจหลักก็คือเศรษฐกิจหมุนเวียนกับการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนของประเทศนะคะทีนี้เวลาที่เราเก็บข้อมูลนะคะหลักๆแล้วเราก็จะเก็บ3ด้านด้วยกันนะคะก็คือ1ด้านกระบวนการนะคะความพร้อมของโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ ประชากรมีหรือว่าโครงสร้างการจัดการขยะของแหล่งนั้นๆนะคะเช่นเตาเผาหรือว่าหลุมฝังกลบที่มีอยู่ในชุมชนนะคะ2ก็คือด้านปริมาณแล้วก็ขยะประเภทของขยะที่เกิดขึ้นนะคะในพื้นที่และอันสุดท้ายก็คือหัวใจหลักของเรื่องการจัดการขยะทั้งหมดนะคะก็คือคนนั่นเองค่ะความพร้อมของผู้อยู่อาศัยไม่ว่าจะเป็นประชากรที่ มีต้นกำเนิดแล้วก็อยู่ที่นั่นเป็นประชากรถาวรนะคะหรือว่า เป็นประชากรแฝงซึ่งในกรณีนี้เราก็จะพูดถึงความสัมพันธ์นะคะที่เราเห็นเวลาที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยนะคะปริมาณนักท่องเที่ยวที่เข้ามาก็มีผลกับการจัดการขยะเหมือนกันนะคะโดยข้อมูลต่างๆนะคะก็จะถูกนำมาใช้ในการพัฒนาระบบการคัดแยกปลายทางนะคะแบบแมคโครหรือว่าองค์รวมนะคะ โดยที่ สำหรับด้านปริมาณของแต่ละแหล่งกำเนิดหรือแหล่งสถานีเนี่ยก็จะนำมาใช้เพื่อหาทางจัดการลดปริมาณขยะตั้งแต่ต้นทางนะคะและอันสุดท้ายก็คือ เพื่อมองพอเรารู้ว่าทางประชากรหรือผู้อยู่อาศัยเนี่ยมีผลตอบรับยังไงมีความพร้อมขนาดไหนมีความรู้เข้าใจแค่ไหนนะคะก็จะนำมาพัฒนาแผนการสื่อสารหรือประชาสัมพันธ์ให้เกิดการจัดการขยะอย่างเป็นระบบอย่างต่อเนื่องได้นะคะ ทีนี้หม่ำขอเริ่มจากลูกมะพร้าววันนี้นะคะบนเกาะเวลาที่เราไป เที่ยวนะคะนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วชาวต่างชาตินะคะก็จะชอบทาน มะพร้าวนี่มากเลยนะคะบนเกาะก็จะเห็นว่ามี หลอดพลาสติกนะคะแล้วก็หัวใจสำคัญก็คือมะพร้าวนั่นเองทำไมมันถึงเรื่องมะพร้าวนะคะเพราะว่ามะพร้าวเนี่ยรูปถัดไปนะคะจะเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงปัญหาแล้วก็ความท้าทายของเรื่องขยะบนเกาะแหล่งท่องเที่ยวเป็นอย่างดีนะคะนี่ก็คือพอเราทานเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นแบบนี้ นะคะในรูปนี้ก็คือเวลาที่เราพูดถึงขยะบนเกาะนะคะบางทีเราก็อาจจะพูดถึงด้านขยะพลาสติกนะคะ Marine Debris ที่เมื่อกี้คุณคำลาได้กล่าวถึงไปมากนะคะบรรจุภัณฑ์ต่างๆนะคะแล้วก็ ถุงพลาสติกนะคะแต่ สิ่งที่เรามักจะ ไม่ค่อยพูดถึงกันนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีเกาะสมุยนะคะที่มีปัญหาเรื่องของการจัดการขยะมะพร้าวนะคะที่เกิดขึ้นจากการท่องเที่ยวเนี่ยมีปัญหาหนักนะคะทีนี้ภาพนี้นะคะก็สะท้อนถึงความท้าทายของปัญหาขยะหลักๆบนเกาะนะคะก็คือ1เราจะเห็นว่าใช้พื้นที่เยอะนะคะ2ก็คือจะมีของอื่นๆที่อยู่ในภาพนี้ด้วยนะคะพลาสติกขวดแก้วกระดาษรวมไปกับ ขยะอินทรีย์นะคะผักผลไม้ต้นไม้นะคะแล้วก็ ที่เห็นข้างหลังเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเป็นการนำมะพร้าวที่ใช้ที่ทานแล้วนะคะ จาก ภาพนี้ ทานเสร็จมากองไว้ตรงนี้นะคะเนื่องจากว่ามะพร้าวเนี่ยมันหนักนะคะหลังจากที่ทานเสร็จแล้วถึงแม้จะไม่มีน้ำก็ตามนะคะการจัดการมันก็จะค่อนข้างลำบากทีนี้ภาพนี้สะท้อน4ปัญหาหลักๆนะคะที่เราด้วยประสบการณ์ที่เราทำมาเนี่ยในแบบท่องเที่ยวแบบเกาะนะคะก็คือ1ไม่มีอัตราการจัดการทันเลยค่ะในฤดูกาลท่องเที่ยวนะคะเพราะว่าเวลาที่อยู่ชายทะเลนะคะเราก็จะเจอปัญหามอนซูนหรือว่า มรสุมเข้านะคะพอช่วงที่มี high season หรือว่าฤดูกาลท่องเที่ยวเยอะเนี่ยการจัดการขยะก็จะไม่สามารถทำได้แบบรวดเร็วนะคะเพราะว่าอัตราการสร้างขยะเร็วกว่าอัตราการจัดการนะคะมันก็เลยต้องเกิดมีการ เหตุการณ์ขยะตกค้างแบบเมื่อกี้เป็นต้นเรื่องมาตรฐานคัดแยกขั้นพื้นฐานของเราค่ะเอาแค่นั้นให้ นักท่องเที่ยวนะคะเข้าใจพยายาม embed เรื่อง การคัดแยกขยะพื้นฐานของเกาะของเรานะคะให้เป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวเนี่ยต้องทำให้ได้นะคะยกตัวอย่างก็คือเหมือนเวลาที่เราไปประชุมที่โรงแรมไหนสักโรงแรมหนึ่งนะคะ มักจะสังเกตว่าทางโรงแรมเนี่ยจะต้องมีการมาบอกเราว่า ถ้าเกิดกรณีฉุกเฉินหรือไฟไหม้ทางออกฉุกเฉินอยู่ทางไหนบ้างนะคะเหมือนเวลาเราไปดูหนัง ก็เหมือนกันนะคะก็จะมีการย้ำว่าถ้าในกรณี emergency ประตูทางไหนออกนะคะเหมือนกันอันเนี้ยมันก็มองว่าน่าจะ สามารถ เขาเรียกว่าอะไรใส่เข้าไปในกิจกรรมธุรกิจที่เราทำนะคะให้กับนักท่องเที่ยวปฏิบัติตามได้นะคะแล้วก็อย่างเช่น ในเรื่องของพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ทางธรรมชาตินะคะที่ไม่มีการวางถังขยะเนื่องจากอาจจะไปทำให้ทัศนียภาพเนี่ยไม่สวยงามนะคะหรือว่าถ้าอยู่ในที่เป็นป่าเขาอาจจะทำให้สัตว์เนี่ยมากินขยะเป็นต้นนะคะอันนี้ก็จะต้องมีการประชาสัมพันธ์ยิ่งหนักขึ้นไปอีกนะคะแล้วก็จัดสรรเรื่องของถังเนี่ยให้เหมาะสมตั้งแต่ต้นจนจบปลายทางนะคะอันที่มันเห็นว่าเป็นไอเดียที่น่าจะไปใช้ได้โดยเฉพาะเวลาที่ เดิน trekking นะคะหนึ่งในกิจกรรมบนเกาะก็คือเดินเข้าธรรมชาตินะคะก็อาจจะเป็นอย่างตอนนี้เราจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าไปฉีดวัคซีนโควิดค่ะเขาก็จะไม่ให้เอาน้ำหรืออาหารขึ้นไปนะคะระหว่างที่รอคิวฉีดแล้วก็พอฉีดเสร็จก็ให้ลงมาหมายคิดว่าไอเดียตรงนี้ก็น่าสามารถที่จะไปประยุกต์ใช้ในการ จัดการขยะป้องกันขยะเกิดขึ้นในสถานที่ธรรมชาติของเราได้นะคะก็ท้ายสุดนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณทางอพท.นะคะแล้วก็ทางมูลนิธิโคคาโคล่านะคะอาจารย์ปเนตรคุณธรรมลาจิยูเน็ตแล้วก็คุณกฤษนะคะที่ ร่วมมา join panel กับแหม่มในวันนี้แล้วก็ขอขอบคุณโอกาสที่ให้เก็บสะอาดมานำเสนอแนวคิดของเราในเรื่องของการคัดแยกขยะแล้วก็รีไซเคิลบนเกาะค่ะขอบคุณค่ะ